จัดมาให้แล้วนะครับกับ สี่ ประตูยกสูงออโต้นะครับกับเจ้า Toyota Revo สอง สี่ E Plus Prerunner ตัวนี้นะครับบอกเลยสวยสุดๆนะครับได้โฉมหน้า Rocco นะครับตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับเลขไมล์เพียง เก้าหมื่น นะครับผ่อนแค่ เก้าพัน กว่าบาทนะครับฟรีดาวน์ดูสภาพรอบคันหน่อยนะครับตัวนี้สวยมากๆเลยนะครับได้ในส่วนของตัวไฟโปรเจคเตอร์นะครับไฟตัดหมอกด้านล่างมีมาแล้วนะครับเปลี่ยนยางมาให้ใหม่แล้วสี่เส้นนะครับแม็กเดิมโรงงานเลยนะครับนี่สภาพรอบคันบันไดด้านข้างคิ้วกันศาสตร์นะครับมีมาให้ครบเลยนะครับเดี๋ยวดูสภาพรอบๆคันหน่อยนี่สภาพเครื่องคือเข้ามายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะครับด้านหลังมาในส่วนของกันชนท้ายให้นะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังด้วยนะครับนี่ ตามจับโครเมียมแบบนี้เลยนะครับเป็นตัว E Plus นะครับเดี๋ยวดูในส่วนของภายในกันหน่อย อ่า นี่บอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับในส่วนของภายในด้านหลังนะครับมาในส่วนของเบาะผ้ารอยตะเข็บสีขาวแบบนี้เลยนะครับกว้างขวางสวยๆมากนะครับอ่าดูในส่วนของภายในหน่อย ภายในนะครับมาในส่วนของเบาะผ้ารอยตะเข็บสีขาวนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับได้หน้าจอทัชสกรีนแล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับดูเลขไมล์นิดหนึ่ง นี่คันนี้เลขไมล์น้อยมากนะครับนี่เลขไมล์เพียง เก้าหมื่น นะครับบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหา Toyota Revo สี่ประตูยกสูงนะครับ สองจุดสี่ E Plus Prerunner ตัวนี้ปี เจ็ดจุดสิบแปด ใครที่แบบสนใจอยู่อยากออกรถสักคันนะครับฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน กว่าบาทหากใครสนใจนะครับปัดขวาจิ้มลิงก์ใต้โปรไฟล์ทักหาน้องฟิวได้เลยครับ